รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองนะครับรายการโดยความร่วมมือครับของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของคุณธรรมครับที่นำมาขับเคลื่อนให้ตัวบุคคลเองกลุ่มบุคคลรวมไปถึงองค์กรต่างๆครับมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็อยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของคำว่าสังคมคุณธรรมนะครับวันนี้เองครับหากเราพูดถึงเรื่องของคุณธรรมหลากหลายคนอาจจะมองไปถึงเรื่องของนามธรรมครับแต่ว่าเราถ้าเกิดอยากจะมองให้เห็นนะครับว่าคุณธรรมคืออะไรง่ายๆครับนั่นก็คือพฤติกรรมครับที่ทำออกมาแสดงออกมาด้วยความดีแล้วก็สร้างคุณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเองหรือว่าต่อสังคมส่วนรวมครับโฟกัสไปอีกสักนิดนึงนะครับว่าในหลักการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งดีงามด้วยนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวของคุณธรรมครับวันนี้เองประเทศไทยนั้นถือได้ว่าโชคดีครับเราได้มีการน้อมนำนะครับในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขคุณธรรมข้อนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยครับกับองค์กรคุณธรรมองค์กรหนึ่งครับซึ่งได้มีการน้อมนำในหลักการต่างๆของพระองค์นั้นมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของคุณเชฎฐพล หุดากรรองประธานกรรมการบริษัทบาธรูมดีไซน์ไอสปาจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับเรื่องนี้เลยนะครับก็คือการบริหารจัดการงานของเรานะครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันสักนิดนึงดีกว่าครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับ ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับก็ทำเกี่ยวกับสินค้าภายในห้องน้ำนะครับทำพวกอ่างอาบน้ำตู้อาบน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ปี สามแปด ละ
ครับ
นะครับ ตอนนั้นปี สามแปด เราตั้งธุรกิจขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็ยังเป็นเด็กๆกันอยู่นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราทำธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ แล้วก็เผอิญปี สี่สิบ นะครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
โอ้โห ช่วงนั้นแย่กันเลยไหม
นะครับช่วงนั้นแย่เลยนะครับ เรากู้มา
<laughs> ครับ
นะครับ เป็นกู้ต่างชาติมา เป็นดอลลาร์มานะครับ
อ่า อ่า
ตอนนั้นอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็น fixed rate
รู้สึกจะยี่สิบห้าป่ะ
ใช่ยี่สิบห้าบาทนะครับ
อ่าครับ
คืนเดียวเท่านั้นประกาศลอยตัว
อืมมันเปลี่ยนเลยนะ
นะครับขึ้นมา
ครับ
ห้าสิบ บาท
ครับสมมุติว่าเรามีหนี้อยู่
นะครับคืนเดียว
หนึ่งล้านก็ขึ้นไปเลย
สมมติ หนึ่งล้าน
สองล้าน
ใช่ครับนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะศึกษาแล้วครับน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับองค์กรของเรา
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่ามองเห็นว่าหลายคนเนี่ยมองว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ ความพอเพียงนะครับ หรือเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาปรับใช้ได้อย่างไร แต่เพราะว่าเราเกิดวิกฤตจึงเห็นภาพเห็นผล
ใช่ ใช่ครับ ก็คือจริงๆเราก็นำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
เอามาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการองค์กรนะครับ ภายใต้แนวคิด สาม ห่วง สอง เงื่อนไข
อืม
นะครับ อย่างไร
ครับ
นะครับ เรามอง สาม ห่วงก่อนนะครับ
ครับ
ความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันนะครับ ความพอประมาณเนี่ยนะครับ เรา ยึดหลักว่าเราเชี่ยวชาญธุรกิจประเภทไหน
อ
นะครับ
ื
เราเชี่ยวชาญธุรกิจภายในห้องน้ำ
ม ครับ
นะครับ เราคงทำแต่ธุรกิจภายในห้องน้ำแต่ต้องทำให้ดี
อ่า
และทำให้ ให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับ ธุรกิจอื่นอย่างเช่นอย่างในครัวอะไรเงี้ยเราเราไม่ชำนาญเราก็ไม่ไปนะครับ เรื่องอันที่สองเรื่องความพอประมาณก็คือเรื่องของการเงิน
ครับ
นะครับ เราพยายามที่จะควบคุม debt to equity ratio นะครับหนี้สินต่อทุน
อืม
ไม่ให้เกินหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็คือไม่ให้หนี้สินมันมากกว่าทุนนะครับ เราพยายามบริหาร cash flow ของเรานะครับให้เป็นบวกอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญก็คือการบริหารสต็อกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสำคัญนะครับ สต็อกเนี่ยต้องพอดี
ครับ
นะครับ หลายองค์กรหลายบริษัทนะครับ
อืม
cash flow ติดลบ สาเหตุหลักก็คือมาจากการที่บริหารสต็อกไม่ดี
อา บางทีเนี่ยกักตุนสต็อกไว้เยอะ
นะครับ
อย่างงี้เปล่าครับ?
asset มันเปลี่ยนเป็นเงินเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น asset ก็คือสต็อกทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
เราก็จะเกิดภาวะ สภาพการคล่องตัวทางด้านการเงินก็จะขาดไปเลย
ครับ
นะครับ แล้วอีกที่สำคัญอีกอย่างด้านความพอประมาณก็คือเรื่องของการนำ สาม อาร์ มาใช้นะครับ ก็เรื่องของ reduce reuse recycle นะครับ การลดการลดใช้ทรัพยากรนะครับ
ครับ
พวกน้ำพวกไฟอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นในโรงงานเรานะครับ แทนที่จะแบบ เปิดปุ๊บไฟติดหมดนะครับ เราก็จะแยก part ส่วนออกมานะครับ เพื่อเป็นการลดการใช้ไฟ
อืม
นะครับแล้วก็มีการร่วมกับโครงการหน่วยงานภาครัฐต่างๆเข้ามาศึกษาว่าทำยังไงถึงจะลด
อืม
การใช้ทรัพยากรในในโรงงานลงไปได้นะครับเรื่องของการ
ครับ
reuse นะครับเอากลับมาใช้ใหม่นะครับเราทำตู้อาบน้ำนะครับเราทำตู้อาบน้ำเนี่ยมันมีกระจกกับอะคริลิกนะครับอะคริลิกตัดเป็นตู้เศษเหลือทิ้ง
อืม
เราจะทิ้งทำไมนะครับ
อ่าจะทิ้งทำไม
เราควรที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์ยังไงนะครับ
ครับ
หลายหน่วยงานนะครับที่ ที่เป็นหน่วยงานการกุศลนะครับจะเห็นไหมครับจะมีกล่องรับบริจาค
อืม
นะครับอย่างสภากาชาดไทยมูลที่สืบเนี่ยที่เราทำให้เราก็เอาเศษอะคริลิกตรงนั้นเนี่ย
คือบางที ครับ
แทนที่เราจะทิ้งนะครับเราก็มาทำเป็นตู้เป็นกล่องรับบริจาคไป
อ๋อครับเออ
นะครับตรงนี้ก็คือการ reuse แต่ reuse ให้เกิดประโยชน์
ครับ
ให้มากขึ้นนะครับ
ต่อสังคมด้วยนะเออ
เกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้นจากไอ้เศษที่ทิ้งไปแล้วนะครับเรื่องของการรีไซเคิลเราทำอ่างอาบน้ำใช่ไหมครับอ่างอาบน้ำเนี่ยเวลาเราประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการ
ครับ ครับ
test น้ำนะครับพอ test น้ำว่ามันรั่วมันมีอะไรตรงไหนไหมนะครับพอ test เสร็จปุ๊บแทนที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งเราก็มีการ
หมุนเวียนอืม
รีไซเคิลไป ผ่านการบำบัดแล้วก็เอากลับมา test ใหม่
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องของความพอประมาณนะครับ
ครับ
อันที่สองห่วงที่สองก็คือเรื่องของความมีเหตุผลนะครับความมีเหตุผลนี่เหตุผลต่อใครนะครับ <laughs> เหตุผลต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ
ครับ
stakeholder ที่อยู่รอบองค์กรทั้งหมด
อาอันนี้ส
เริ่มตั้งแต่ลูกค้านะครับลูกค้าต้องได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับเรามีการ คิว ซี เรามีมาตรฐานมอกมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทุกชนิดนะครับที่เราพยายามทำให้สินค้าเราเนี่ยมีคุณภาพสูงที่สุดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าและบริการ
ครับ
เหมือน เราคิดว่าลูกค้าเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของเราเป็นเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่เราสอนพนักงานของเราว่า
อา
เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้มีพระคุณของเรานะครับ
ครับ อืม
นี่คือ stakeholder ที่หนึ่งคือลูกค้านะครับ stakeholder ที่สองก็คือพนักงาน
อืม
นะครับ พนักงานของเราเนี่ยเรามองว่าพนักงานไม่ใช่ลูกจ้างนะครับแต่พนักงานเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องอยู่ในครอบครัวเรา
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเราต้องปฏิบัติต่อพนักงานเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวนะครับตั้งแต่ผลตอบแทนสวัสดิการต่างๆนะครับเรามีสวัสดิการอาหารกลางวันนะครับสวัสดิการวันเกิดวันเกิดหยุดได้นะครับสวัสดิการทุนการศึกษาให้บุตรพนักงานเยอะแยะมากมายที่เป็นสวัสดิการที่เรามอบให้กับพนักงาน
อืม ครับ ครับ
นะครับ Stakeholder ต่อไปก็เป็นเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็แบ่งเป็นมิติต่างๆนะครับ มิติแรกก็คือด้านชุมชนนะครับชุมชนก็คือเราก็ ดูแลชุมชนที่อยู่ในละแวกโรงงานก่อนนะครับแถวรังสิตจะมีบ้านตายายกับบ้านเด็กอ่อน
อาใช่ครับ
นะครับแถวนั้นนะครับทุกวันพุธนะครับเราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้พนักงานเราเนี่ย ไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงคุณตาคุณยายนะครับ เพื่อฝึกให้พนักงานของเราเนี่ยรู้จักคำว่าให้มีจิตอาสาเห็นคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับฝึกจิตเขาว่าคุณมีคุณพ่อคุณแม่
อืม
คุณเห็นไหมว่าคุณพ่อคุณแม่เหล่านี้เนี่ย
อืม
ทำไมมีลูกแล้วลูกถึงไม่ดูแลดังนั้น
ครับ
เวลาคุณไปดูแลคุณพ่อคุณคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับคุณก็ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของคุณด้วยนะครับกลับมาที่บ้านดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณให้ดีนะครับตัวนี้ก็เป็นการฝึกให้พนักงานเนี่ยมีจิตที่ที่
ให้เป็น ครับ อืม กตัญญูรู้คุณนะฮะแล้วก็มีจิตอาสา
ใช่กตัญญูรู้คุณ
เรื่องนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของชุมชนนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของการศึกษานะครับเรามีกองทุนพี่น้องบาธรูมช่วยเหลือสังคมนะครับกองทุนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าอยากบอกคุณอาร์ตนะครับว่าจริงๆเราไม่ได้บริษัทไม่ได้จ่ายในการทำจิตอาสาอย่างเดียวนะพนักงานทุกคนในองค์กรเราเนี่ยช่วยกันนะครับอย่างไรนะครับ
ครับ อ๋อ
เราจะมีกองทุนตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่สิบบาทจนถึงสามร้อยบาทนะครับพนักงานสามารถบริจาคได้ตามความสมัครใจนะครับตั้งแต่สิบถึงสามร้อยทุกเดือนนะครับหักจากเงินเดือนเลยแต่คุณแจ้งความประสงค์มานะสมมุติว่าพนักงาน
อืม คือไม่ได้บังคับกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่บังคับนะครับก็คือ
อา เชิญชวนร่วมทำบุญ
ครับร่วมกันนะครับ
ครับ
พนักงานบริจาคร้อยนะครับบริษัทก็สมทบอีกหนึ่งร้อย
อ๋อ
นะครับกองทุนนี้เอาไปทำอะไรบ้างนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดประโยชน์นะครับต่อสังคมต่อครอบครัวพนักงานต่อทุกส่วนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมองว่าบริษัททำอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อา ทุกคนมีส่วนร่วม
ทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมด
ครับ
นะครับอย่างเช่นเรื่องของสาธารณสุขนะครับเราก็มีเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับทุกสามเดือนก็จะมีรถรับบริจาคจากสภากาชาดไทยมาที่โรงงานนะครับพนักงานคนไหนบริจาคได้ก็มาร่วมกันบริจาคโลหิต
อืม ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยในการบริจาคโลหิตเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาเองต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย
นะครับ
มันก็เหมือนกับว่า
ใช่ใช่
ช่วงระยะเวลาของการดำเนินชีวิตเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ ใช่ครับทุกสามเดือนครับนะครับแล้วก็เรื่องบริจาคอวัยวะบริจาคร่างกายนะครับเราก็มีโปรเจกต์มีโครงการตรงนี้นะให้พนักงานมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับเรื่องของศาสนานะครับเราก็มีการทำบุญตักบาตรทุกเดือนนะครับนิมนต์พระแถววัดแถวโรงงานนะครับมาทุกเดือนแต่ตอนนี้หยุดไปสอง
อา ครับ ครับ อืม ครับ
สอง สองปีแล้ว
อ๋อ เพราะว่าโควิด <chuckles> ครับ
นะครับเพราะโควิดนี่ นะครับก่อนหน้าเนี่ยทุกเดือนก็จะมานะครับก็จะมาร่วมกันใส่บาตรแล้วก็พระท่านก็เทศนิดๆหน่อยๆนะครับให้พนักงานเราเนี่ย
อืม อื ม มีหลักธรรมนะ
ปฏิบัติใช่นะครับอยู่ในหลัก
นิดหนึ่งครับ อืม
ที่ดีนะครับหลักธรรมที่ดีนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็เป็นคณะทำงานในมูลนิธิสืบนะคะเสถียรด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือเรื่องของความมีเหตุผลต่อ
ครับ
stakeholder นะครับตั้งแต่ลูกค้าพนักงานสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับห่วงที่สามคือเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
นะครับภูมิคุ้มกันสำคัญมากนะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเหมือนวัคซีนเนี่ย
อันนี้สำคัญนะ ครับ อืม
ทำให้เราสามารถอยู่รอดได้ในทุกภาวะการ
เออ ทุกภาวะการณ์ ทุกวิกฤต
นะครับทุกวิกฤตนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับเราเอามาประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับอันแรกคือเรามีหน่วยงาน
ครับ
การบริหารความเสี่ยงนะครับดูแลจุดรั่วไหลต่างๆข้อผิดพลาดต่างๆทุกหน่วยงานภายในองค์กร
อืม ครับ
นะจะมีทีมงานขึ้นมาเพื่อบริหารความเสี่ยงโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะครับ บาธรูมดีไซน์ ไอ-สปา เนี่ยเป็นเป็นบริษัทที่เน้นเรื่องการสร้างนวัตกรรมนะครับ เราพยายามที่จะคิดค้นนวัตกรรมใส่กับ Product ของเรานะครับโดยเฉพาะกลุ่มอ่างอาบน้ำนะครับ เราเราได้รับรางวัลระดับโลกนะครับทั้ง ไอ เอฟ Product Design Award Red Dot Design Award D-Mark พวกนี้นะครับตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า แล้วต่อเนื่องมาทุกปีนะครับถามว่าทำไมเราต้องมีนวัตกรรมนะครับถ้าเราไม่สร้างนวัตกรรมแล้วสร้าง Product ที่เหมือนเหมือนกัน
อืมมันก็
นะครับสุดท้ายมันเกิด price war
<laughs> อาครับ
นะครับคนนี้ลดคนนี้ลดเราลดเขาลดเราลดเขาลดสุดท้ายแข่งกันตาย
อา ครับ
นะครับตอนนั้นเราต้องฉีกตัวเองออกมาโดยการสร้างนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Product นะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งของภูมิคุ้มกันที่จะทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืนได้นะครับผ่านไปสามห่วงนะครับ
อืม ครับ สองเงื่อนไข
สองเงื่อนไขเนี่ยสำคัญมากนะครับองค์กรขับเคลื่อนได้ด้วยตัวพนักงานนะครับพนักงานที่ดีต้องมีภายใต้สองเงื่อนไขนี้ก็คือความรู้กับคุณธรรมคนเก่งคนดี
ครับอืม ครับ อืม โอ้โฮ คือเหมือนว่ามีความรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับต้องมีปัญญาแล้วก็ต้องมีคุณธรรมด้วย
นะครับ ไม่ได้ คนที่เก่งเนี่ยน่ากลัวนะครับ
ครับน่ากลัวครับ <chuckles>
นะฮะ ฉะนั้นยิ่งเก่งเท่าไหร่ยิ่งต้องมีคุณธรรมเป็นตัวกำกับ
อืม ครับ
นะครับจิตเราเนี่ยถ้าไม่มีคุณธรรมเป็นตัวกำกับคุณยิ่งเก่งคุณยิ่งน่ากลัว นะครับดังนั้นสองอย่างนี้ต้องสมดุลและไปด้วยกันนะครับการสร้างคนเก่งเราก็มีเรื่องของการให้ทุนการศึกษาพนักงานเรื่องของการฝึกอบรมอยู่ตลอดเวลาในทุกหน่วยงานการสร้าง
ครับ
competency นะครับก็เป็นหลักวิชาการใหม่ๆนะ competency นะครับมาสร้างพัฒนาขีดความสามารถคนในองค์กรควบคู่ไปกับการสร้างคนดีหรือคุณธรรมนะครับ เรามีเรื่องของนโยบายนะครับความดีคืออะไร
ครับ
นะครับเราก็สอนพนักงานแล้วว่าเอาง่ายๆนะครับความดีเนี่ยตามที่พระองค์ท่านเคยสอนไว้นะครับก็คือเรื่องของ มีความซื่อสัตย์
อืม
นะครับมีความรับผิดชอบแล้วก็มีจิตอาสาซื่อสัตย์ต่อใครนะครับเริ่มตั้งแต่ยูนิตย่อยก่อนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
ครับ
ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวซื่อสัตย์ต่อ สถานที่ทำงานของเราซื่อสัตย์ต่อประเทศชาตินะครับมีความรับผิดชอบเหมือนกันครับตั้งแต่หน่วยเล็กไปจนถึงหน่วยใหญ่ตั้งแต่ตัวเราครอบครัว สถานที่ทำงาน ชุมชนของเราแล้วก็ประเทศชาติของเรา นะครับสุดท้ายก็คือต้องมีจิตอาสา
อืม
นะครับรู้จักที่จะช่วยเหลือ
ครับ
และแบ่งปันให้ผู้อื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ
นี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับ
ใช่ที่เรามีกิจกรรมต่างๆภายในองค์กรมากมายที่จะฝึกให้พนักงานของเราเนี่ย
เออ ครับ
มีจิตอาสาตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ
อืม คราวนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับถ้ามองความสำเร็จเนี่ยแบ่งเป็นสามข้อนะครับอันแรกคือที่ได้แน่ๆคือ
ครับ
efficiency นะครับ efficiency ก็คือประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพเนี่ยมันทำให้เราปรับตัวแข่งขันได้
อืม
นะครับอันที่สองคือ sufficiency sufficiency ก็คือ พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้
อืม อยู่ได้ด้วยตัวเองครับ
นะครับ อันที่สามคือ social responsibility นะครับมีส่วนช่วยเหลือสังคม ในทุกรูปแบบกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ตัวนี้ก็คือความความสำเร็จที่ได้นะครับ ครับ
อยากให้ฝากบอกเอาไว้แล้วกันฮะว่า
ครับ
เราทำความดีเราน้อมนำในหลักการต่างๆของพระองค์มาใช้และสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตการน้อมนำมาใช้นั้นก็เกิดประโยชน์ในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นการน้อมนำมาใช้นั้นก็ทำให้เรานั้นทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ทั้งมีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งต่างๆนะครับฝากไว้สักนิดนึงครับ
ครับ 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 ครับผมสรุปเป็นสี่สมดุลเลยกันนะครับตัวนี้สมดุลสี่สมดุลเนี่ยเป็นเป็นสมดุลหลักๆเลยนะครับพระองค์ท่านเน้นเรื่องของความสมดุลสมดุลแรกก็คือสมดุลภายในองค์กรนะครับก็คือสามห่วงนะครับความพอประมาณ
ครับ
มีภูมิคุ้มกันมีเหตุมีผลนะครับความพอประมาณเนี่ยมันทำให้เรา
ครับ
พึ่งพาตัวเองได้นะครับมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ นะครับมีภูมิคุ้มกันเนี่ยทำให้เราสามารถปรับตัวแข่งขันได้นี่คือสมดุลที่หนึ่งนะครับสมดุลที่สองก็คือสมดุลของพนักงานภายในองค์กรนะครับคนเก่งคนดีที่คุยกันไปเมื่อกี้นะครับคนเก่งอย่างเดียวไม่พอคนดีอย่างเดียวไม่พอสองสิ่งนี้ต้องสมดุลกัน
ครับ ครับ อืมต้องสมดุลกัน
นะครับ
ครับ
สมดุลที่สามนะครับเป็นเรื่องของ สมดุลของเป้าหมายนะครับ
เป้าหมายคืออะไรฮะ
เป้าหมายคืออะไรครับมนุษย์ทุกคนนะครับประโยชน์และสุข
อืม ครับ
นะครับประโยชน์คือสัมผัสได้นะครับจับต้องได้สุขจับต้องไม่ได้
ครับ แต่อิ่มเอิบอิ่มใจ
ครับ ประโยชน์อย่างเดียวไม่มีความสุข ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
ครับ
จะเกิดความสุขได้มันต้องมีประโยชน์ขึ้นก่อนมันถึงจะมีสุขสองอย่างนี้ก็เป็นสมดุลอีกสมดุลหนึ่งที่เราต้องต้องคำนึงนะครับมีทั้งประโยชน์และสุขนะครับสมดุลที่สามเอ้ยสมดุลที่สี่เป็นสมดุลสุดท้ายก็คือสมดุลต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับก็คือ stakeholder
ครับ
นะครับทุกส่วนใน stakeholder เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันได้นะครับเราอยู่ได้คนอื่นอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราเน้นนะครับสี่สมดุลตัวนี้ให้เกิดขึ้นในองค์กรของเราครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับต่อการน้อมนำในหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้แล้วก็ถือได้ว่าเกิดภาพเกิดผลขึ้นมาจริงๆครับแม้แต่ในธุรกิจเองนะครับที่เราอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องของภาคการเกษตรธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆน้อมนำมาใช้ก็จะเห็นครับว่าประโยชน์นั้นเกิดขึ้นทั้งองค์กรมีความมั่นคงครับมีเรื่องของรายได้มีเรื่องของผลกำไรทั้งบุคลากรภายในองค์กรนั้นมีความสุขแล้วก็มีผลตอบแทนต่างๆและรวมไปถึงนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของตัวลูกค้าเองด้วยก็ได้ของที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ถือได้ว่าเป็นของที่ทางด้านของผู้ผลิตนั้นเขามีความจริงใจที่จะมอบให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับ
เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินวิกฤตทุกคน ไม่ว่าสิทธิ์ใดก็ตาม สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรัฐ หรือเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต โดยไม่ต้องสำรองเงินค่ารักษาพยาบาลในระยะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก อาการของผู้ป่วยฉุกเฉินได้แก่ หนึ่ง หัวใจหยุดเต้น ไม่หายใจ ไม่รู้สึกตัว สอง อาการทางสมอง มีการรับรู้เปลี่ยนไป เช่น บอกเวลา สถานที่ คนที่คุ้นเคยผิดอย่างเฉียบพลัน สาม หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัดมีเสียงดัง พูดหรือร้องไม่ออก สำลัก มีอาการเขียวคล้ำ สี่ ตัวเย็นและซีด เหงื่อแตก หมดสติชั่ววูบ หรือวูบเมื่อลุกยืนขึ้น ห้า อวัยวะฉีกขาดเสียเลือดมาก หก อาการอื่นๆที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูง เช่น เจ็บหน้าอกรุนแรง แขนขาอ่อนแรงทันทีทันใด ชักเกร็ง เป็นต้น ประชาชนควรรู้สิทธิ์ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต รักษาฟรี ที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุด เจ็บป่วยฉุกเฉินอย่าลืมโทร หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กล้าไหมถ้าเราให้คุณขับมอเตอร์ไซค์ทิ้งตัวลงมาจากตึกสูงแปดชั้น ความรุนแรงจากการตกตึกสูงแปดชั้นเทียบเท่าการชนที่ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทำไมคุณถึงกล้าขับเร็ว แปดสิบเร็วถึงตาย ลดเร็วลดเสี่ยงจากสสส.
คุณผู้ชมครับมนุษย์เราทุกคนนะครับเกิดมานั้นอาจจะมีต้นทุนของชีวิตไม่เท่ากันครับแต่ว่าความเท่าเทียมของพวกเราเองนะครับหรือว่าศักดิ์ศรีความเป็นคนนั้นมีเท่าเทียมกันครับในวันนี้เองครับสำหรับมนุษย์หรือว่าคนเรานะครับที่อาจจะมีต้นทุนในชีวิตนั้นน้อยสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะยากลำบากในการทำอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีต้นทุนสูงหน่อยครับถ้ามีจิตอาสามีความเป็นจิตสาธารณะก็ถือได้ว่าจะนำมาช่วยเกื้อกูลนะครับทำให้คนที่เขามีต้นทุนในชีวิตต่ำกว่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาได้ด้วยความเป็นจิตอาสาของตัวเราเองครับ หลาย ๆ เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตอาสานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งครับหากเราจะมองภาพนะครับจากคุณธรรมในความเป็นจิตอาสาแล้วก็เกิดขึ้นเห็นภาพเห็นผลย้อนกลับไปดูได้เลยครับในช่วงของวิกฤตการณ์นะครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นเราจะเห็นครับว่าคนที่มีความพร้อมคนที่มีจิตอาสานั้นก็จะออกมาช่วยกันนะครับหรือแม้แต่คนที่อาจจะมีต้นทุนชีวิตน้อยนิดแต่ว่ามีความรู้มีความสามารถในการที่จะมาช่วยกันก็มาช่วยในเรื่องนี้กันได้ด้วยนะครับแล้ววันนี้ล่ะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆนะครับของการเป็นจิตอาสาที่ลงไปช่วยผู้คนอย่างมากมายเลยครับแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาได้นะครับเราจะไปพบกับทางด้านของคณะกลุ่มจิตอาสาคณะเราชาวไทยซิกนะครับว่าเขาได้ทำความดีอะไรเพื่อสังคมในมุมมองของความเป็นจิตอาสากันบ้างไปติดตามชมกันครับ
ในในอาสาในภาษาปัญจาบีเขาจะเรียกว่าเซวานะครับเซวาก็คือว่าแบบใครก็ได้ ด้วยจิตอาสาจิตใจของเขาอะครับ
สมมติถ้ามีโอกาสเคยไปที่วัดซิกจะเห็นว่าการที่เรานั่งทานอาหารร่วมกันคือเราจะนั่งบนโต๊ะร่วมกันจะไม่มีการแบ่งแยกว่า ใครจนใครรวย คือเราจะดูไม่ออก อันนี้คือการสอน ว่าเราไม่แบ่งแยกและการแจกอาหารก็คือการแจกให้ ช่วยเหลือ คนที่ไม่มีด้วย คือจะมีอาหารแจกทุกวัน จะเป็นศาสนาไหนจะเป็นใคร ที่ไป ทานได้หมด แต่อันนี้เราเอามาทำข้างนอกเพื่อว่าจะได้ออกนอกจากทางวัดแล้วเรามาช่วยคนที่ว่าไม่ เรามีนัดทุกวันพุธเรามีแจก เราก็จะลงในโซเชียลมีเดียในกลุ่มที่ว่าใครก็เข้าไปดูได้ว่าวันนี้เราจะมีแจกนะใครสนใจจะมาร่วมช่วยมาช่วยแจกเรายินดีต้อนรับคือเราต้องการอาสาอยู่
เรามันอยากทำอะไรที่ดีอยู่แล้วครับ แต่บางครั้งเราไม่มีโอกาสที่จะทำ ตอนนี้เราเห็นว่าคนได้เริ่มแล้ว คนที่อยากทำเขาก็มา
มันเป็นเจตนาที่ดีซึ่งร่วมกันมากกว่า โดยที่เราสละเวลามาในในทำในสิ่งที่ดีๆทำเป็นตัวอย่างให้รุ่น น้องๆรุ่นเด็กๆอย่างเงี้ยให้ให้ให้ทำต่อเนื่องจากเราไปเรื่อยๆพอมันเริ่มขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นมันก็ขยายสู่สังคมใหญ่ขึ้นจะเป็น จากเล็กๆแบบพวกเราก็เป็นใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มันอาจจะ ไม่ไม่อยากให้มันเป็นแค่กระแสแล้วจบไปเลยมันมันไม่ใช่อยากจะให้ทำเรื่อยๆต่อไป
คือคำว่า เซวะแบบว่ารับใช้สังคม ศาสนาซิกสอนให้เราแบบทำตัวเป็นประโยชน์กับสังคมอะค่ะ
อย่างเช่นที่เขามาจัดรองเท้ากันไม่ใช่เป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรนะครับ เป็นจิตอาสาของ ทางศาสนาที่ใครอยากมาอาสาทำก็ได้ครับ เป็นการลดอัตราของตัวเองครับใครอยากทำทำได้เลยครับ เปิดกว้างให้ทุกคนเลยครับ
ส่วนใหญ่คือแย่งกันทำเลยด้วยซ้ำเพราะทุกคนอยากแบบทำประโยชน์เพื่อคนอื่นอะมันเป็นคำหนึ่งในคำสอนหลักของศาสนา
ใช่ครับ
ถ้าใครอยู่ในความเดือดร้อนเรามีความสามารถหรือความรู้หรือเราอยู่ตรงนั้นที่เราสามารถช่วยได้เราควรช่วยอันนี้คือว่าอยู่ในเหมือนกับว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่อยู่ในสมองของเราอยู่แล้วจิตอาสาที่เราออกมาทำแล้วมีความสุขทั้งนั้นนะครับ คุณลองออกมาช่วยเหลือสังคมดู คุณจะเจออะไรมากกว่าออฟฟิศของคุณเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับมีแต่ความสุขอะครับไม่มีว่าคุณกลับจากที่นี่ไปแล้วมีความทุกข์ติดไปเอ๊ะว่าเขามาว่าเราไม่ครับเขามีแต่การขอบคุณคุณ ในโลกนี้ คนที่รวยที่สุดนะครับคนจนที่สุดนะครับ ถ้าเขาไม่มีความสุข
คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่ได้เห็นนะครับของจิตอาสาคณะเราชาวไทยซิกนี้นะครับก็มีการถ่ายทำนะครับในช่วงของเรื่องราวก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็อย่างที่เห็นกันอยู่ครับ พอมีโรคระบาดเกิดขึ้นครับเขาก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากับคำว่าจิตอาสาจิตสาธารณะนั้นถึงแม้ว่าในวันนี้มนุษย์เราเองนะครับเกิดมาจะมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันครับแต่ว่าคำว่าจิตอาสานั้นสามารถที่จะมาเติมเต็มนะครับทำให้เกิดความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ได้เท่าเทียมกันทุกๆคนนะครับเรามีมากกว่าเราย่อมที่จะให้กับผู้ที่มีน้อยกว่าเรามีพอเพียงเรามีเท่ากับเขาเราก็สามารถที่จะเกื้อกูลในความรู้ความสามารถให้กับเขานั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถือได้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้การขับเคลื่อนสังคมไทยนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ถือได้ว่าเป็นความสุขที่เกิดขึ้นโดยประชาชนทุกๆคนเนี่ยแหละครับจะร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ครับที่แอปพลิเคชันนะครับของ Moral Touch ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนได้ครับสามารถดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันนี้ได้เมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับแล้วก็ถือได้ว่ามีเรื่องราวดีๆอย่างมากมายครับกับคำว่าคุณธรรมนะครับในการที่จะขับเคลื่อนต่อสังคมไทยให้พวกเรานั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับในตัวมรทัศน์นี้นะครับก็จะมีเรื่องราวครับของความมีคุณธรรมในชุมชนต่างๆนะครับที่เขาสามารถที่จะถอดรหัสออกมาแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างในการที่เราเองนั้นจะสามารถนำคุณธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมในชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยนี้นำมาปรับใช้กับตัวเราเองหรือว่านำมาปรับใช้กับชุมชนของเราเองให้เกิดประโยชน์สุขนะครับมีความรักความสมัครสมานสามัคคีบนพื้นฐานของคำว่าคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการเราได้ใหม่ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ